ไปกับสหพันธ์วันนี้จะพาไปกินไก่ทอดที่ตลาดนัดเจเจ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลย แน่นอนว่าตลาดนัดเจเจ ไม่มีคนเมืองกาญจน์คนไหนไม่รู้จัก ถ้าใครมาถึงตลาดนัดแล้ว ร้านไก่ทอดจะอยู่ด้านใน ลึกหน่อยนะทุกคน และนี่เลยลุงก๋อย หรือร้านไก่ทอดทวีที่เปิดขายมานานกว่า 15 ปี เจ้าเก่าเจ้าเดิม สูตรไก่ทอดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านไก่ทอดที่จะทานเย็นนี้ ตามมาดูกัน หนังไก่ทอดเมนูสุดฮิตที่เชื่อว่าใครๆก็ต้องชอบ ต่อไปตีนไก่เคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลินชิ้นเดียวไม่เคยพอ และนี่เลยน่องไก่เมนูโปรดของเด็กๆทุกคน หนูก็ชอบนะ แต่ถ้ามันใหญ่ไปกลัวทานไม่หมด ลุงก๋อยเขาก็มีไซส์มินิให้เลือกซื้อนะ ต่อไปใครที่ชอบเนื้อเน้นๆเยอะๆจุกๆต้องนี่เลย อกไก่ทอด ซึ่งลุงก๋อยจะมีทั้งสองขนาดนะ และวันที่เราถ่ายคลิปเราก็ได้ลองทานตีนไก่บอกเลยชิ้นเดียวไม่พอจริงๆนะ และอีกหนึ่งเมนูลับที่ไม่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือกึ๋นรสชาติกำลังดีกินได้ไม่มีเบื่อ และเราก็ได้มอบเสื้อไปกับสหพันธ์เป็นที่ระลึกให้กับลุงก๋อย จริงๆ เบื้องหลังยังมีความสนุกฮาๆรอทุกคนอยู่อีกเพียบ เพราะงั้นอย่าลืมไปติดตามและรับชมไปกับสหพันธ์เต็มๆได้ที่ช่องแดงนะ ฝากร้านไก่ทอดทวีไว้ด้วยนะทุกคน มาตลาดนัดเจเจ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนไก่ทอดลุงก๋อยกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย